ไก่ทอด เกาหลี บุฟเฟ่เป็นไก่ทอดเกาหลีบุฟเฟ่เป็นบุฟเฟ่เว้ย
ไม่ อ้าวเหรอ
อิมพีเรียมสำโรง เลี้ยวซะหน่อยนะฮะ ลดสิบเปอร์เซ็นต์จากป้าย
ก็ลดไปสองร้อยหกสิบ มีแล้วหยุด
ไม่มีขายที่นี่นะครับ ไม่มันเป็นต้นตัวสีแดงที่ซื้อมา แต่มันมีสีน้ำเงินด้วยว่ะ
แต่โจ้มีแล้วนะ
มาถึงแล้วนะครับ ไก่ทอดเกาหลีบุฟเฟ่
ในมาทานแล้วใช่ไหมคะ
ย่างครับสาขานี้ย่าง
คืออย่างนี้หม้อไฟชาบูเนี่ยเราสามารถทานได้หมดทุกอย่างไม่อั้นน้ำซุปมีทั้งหมดสี่น้ำดำใสต้มยำลูกซุปเผ็ด
ครับ
เราเลือกได้หนึ่งน้ำแล้วเราก็ได้ไก่ทอดด้วยมันเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วค่ะเชิญข้างในเลยค่ะ
โอเคครับไก่ทอดเป็นบุฟเฟ่ต์เหมือนกันใช่ไหมครับ
ร้อย เหมือนกันค่ะร้อยเก้าเก้าบวกสามสิบเก้าตกแล้วหัวละสองร้อยกว่าบาทค่ะได้ชั่วโมงขึ้นมา
จริงๆเขาเป็นไก่ทอดมาก่อนเว้ยแต่ตอนนี้เขาเพิ่มเป็นชาบูจากที่เคยกินมาถ้าจำไม่ผิดนะตอนเพราะว่าตอนนั้นอะจำไม่ได้ว่าสั่งชาบูหรือเปล่า เพราะว่าสั่งแต่ไก่ทอดไก่ทอด garlic garlic พิเศษอะ เราก็จะไปกินกาชานมไข่มุกกัน เอาอัญชันน้ำผึ้ง น้ำพันก็มีว่ะ ก็มีทั้งน้ำพันช์
เอาช่วยหยิบหลอด
น้ำอัดลมต่างๆไม่เอาหมู
เอาอะไรสั่งเลย
หวานปกติครับผม ไม่
เฮ้อ
ฮะ เพิ่ม
ไม่รู้กินไหมอะ
กินก็ได้เพิ่มก็ได้ครับเขาขายเนื้อหรือว่าขายอะไร
อะไรนะ
เขาขายเนื้อเหรอ
หมายความว่าไง
วัวล้วนๆขายเนื้อเหรอ
ใช่
อ้าว เมื่อกี้ยังบอกขายวัวเลย
อันนี้ เนื้อปั่นเนื้อวัวปั่น เอาไป